เอาให้กำลังใจคุณแม่สะปลาหน่อยเร็วจับปลาขอนแล้ว
แม่สู้สู้แม่สู้สู้แม่สู้สู้คุณแม่สู้สู้
ให้กำลังใจ คุณแม่จับปลาครั้งแรกครับจับปลาขอน ครั้งแรกในชีวิตเพิ่น ในการสาปลาจับปลาเนาะ คนบ่เคยจับ อันนี้สาอยู่เครื่องมือครับน้ำซ้ำนี่เนาะกับเบิ้งเอาพี่น้อง สาเทียหนึงก็ พักไปอยู่3 ชั่วโมงนะครับ พี่น้อง
มีแค่แต่
เบิ้งล่ำแขนล่ำขากับหูครับบ่ค่อยได้เฮ็ดเวียก
พ่อไปเล่นไฟ
<laughs>
ไป
หนูก็มาเชียร์แม่ที่แล้วเอาริบบิ้นมาเชียร์แม่ไหมแล้ว
โอ้ยเมื่อยอ่ะ
นะ เมื่อยแล้วเห็นบ่นั่นเร็ว
มันก็บ่บอกจะเกลือ
บ่บกง่ายหรอกมองเขาสูบเครื่องหางเครื่องอยู่นี่มัน เลิก คุณแม่ชูชู อ่ะเชียร์แล้ว เชียร์คุณแม่ที่ล่ะ ริบบิ้นมาเชียร์แล้วเร็ว สู้ไหมคะ กิจกรรมวันหยุดครับ บริเวียกกับมาจับปลานะครับ ปลาคอ ไปป่นปลากระเติบไปทอดนะกินกับส้มตำนะครับ มีปลาตาบอดกระโดดเบือนหนีไป3-4ตัวแล้วครับเลยจับได้ เพิ่นก็เลยมาสาต่อเนาะ ระวังเมินลงเด้อระวังเด้อสูงเด้อ ไปไกลเด้อ เอาเชียร์เชียร์แล้วๆแม่เหมือนแห้งแล้ว ผ่านไปแล้ว3 ชั่วโมง <laughs> พักได้เด้อหัวใจไหวเด้อ คนบ่เคยออกกำลังกาย อู้ปลาคอใหญ่ อยู่ในถังนั้นมีแหละครับ3-4ตัวพอได้ปนแล้ว ปลาตาบอดมันเบิ่นหนีก่อนเนาะเพิ่นก็เลยจับได้ บัดนี้ก็เลยมาสาเบิ่งว่าสิได้บ่ ปั่นคันดินสาครับแบบ อีสานบ้านๆเฮาเนาะ แม่นบ่ ใช่ไหมคะ หนูอยากลงบ่ เว้ยลงแล้วขึ้นบ่ได้เด้อสูงแฮงนี่3 เมตรพุ่นเด้นี่ อย่าไปไกลเด้อ เบิ่งคุณแม่ดีแล้วนี่เบิ่งคุณแม่สิหอบยามใดนี่
พ่อไม่เก็บไปเลย บัดบัดบัด
อังคณาฟาดเรียบเลย
แม่สาดไปพูนสาดไปหนีตีล่ะ
ฉาดไปใช่ละ ไปจับชอยแม่ที่เรา
สาดไปหนีตีล่ะเนี่ย สาดไปหนี แม่สาดไปหนีตีล่ะ กูไปสาดไปหนีกูไปสาดไปหนีไป
จับแล้วจับอีกหลายคนเนาะหลายเที่ยครับว่าบ่จักเที่ย
มันนั่นน่ะเนาะมันอยู่ในใต้ดินเนาะ
มันก็หมดแล้ว ปลากระเติบ
ไปจับปลา
ปลากระดีปลากระเดิดปลากระเติบ เอ้าเชียร์คุณแม่สิ เชียร์คุณแม่แล้วคุณแม่วัดแห้งแล้ว กองเชียร์ว่าไงกองเชียร์
อยู่มือแล้ว
เอากองเชียร์กับเมื่อยแล้วโอ้ยกองเชียร์เมื่อยแล้ว
เที่ยกับเมื่อยเด้อ
กองเชียร์หิวน้ำมั้งเนาะบัดนี้ โอ้ยแม่ใหญ่เล่นที่มาจับหน่อไม้ตอนนี้ ไม่มาจับหน่อไม้บ่ หนูจะเอามือสับบ่ใส่ละเสียม
พ่อไปเอาเสียงมันเลย
เอา มา สับหน่อไม้ไปยังคือบ่เอาเสียมมานำ เดี๋ยวแก้วกัดเอาบ่เอาแก้วแหนหน่อไม้เอาบ่ <laughs> ใส่แก้วมีบ่ <laughs> สิไปใส่
ไปเอาเสียง
เอาเสียมมาสับหน่อไม้โอ้ยแบกขึ้นบ่เนาะเสียมบักใหญ่นึง